กด subscribe กดกระดิ่งกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฝนเอาเงินให้อ้ายจักสองพันแหน่ ว่าสิไปตัดแว่นใหม่นี่
ฮะ สองพัน อันเก่ามันก็ดีอยู่แล้วสิไปตัดใหม่เฮ็ดหยัง
ก็ตอนเนี้ยตาอ้ายนะมันบ่มีแววเลย สงสัยสายตามันจะสั่นขึ้นนะนะเนี่ย แนวเบิงความสวยความงามเนี่ยบ่ชัดเจนเลยเนี่ย
บ่ต้องมองผู้ใดให้งามมองฝนงามผู้เดียวกับพ่อแล้ว
เป็นหยังฝนขึ้นจังเว่ายากแท้ เงินของเงินของอ้ายได้จะหามาน่ะนะ
แล้วจังใด คันถ้าฝนบ่เก็บมันจะเหลือบ่ แล้วยามเดือดร้อนมาสิเอาใส่ใส่
เอ้า ตอนนี้เขาก็เดือดร้อนเอาได้นี่ ตาอ้ายน่ะบ่มีแววเลยนี่
แค่สายตาบ่มีแววนี่นะเดือดร้อนไปไปสิไปใส่กับไปไปรำคาญ
ถ้าเบิ่งเด้อ ขายข้าวโพดได้งวดหน้านี่ อ้ายสิบ่ให้ฝนเก็บเงินจักบาท
โอ้ยบอกป่านมาย่ามจ่ายเงินน่ะเขาจ่ายน้ำอายเนาะ
ไอ้ผา
อืม
ขึ้นเทิงเฮือนก่อนจังแย่
โอ้ยมองนี่ล่ะ มันสิออกแล้วน้องมุก
โอ้ย สั่นกันแย่เบาๆเด้อมุกเจ็บ
อืมจ้า โอ้ย
เฮ้ยไม่อยากกันวะ
เอ้าไอ้ยินตื่นหมด ผมกำลังบงเซียนให้น้องมุกอยู่
อ้าวตี นึกว่าจะเห็นอย่างกันอยู่ ขอขอโทษเด้อ เออบักพาเดี๋ยวขันมึงแล้วเดี๋ยวไอ้คุยธุระจำได้เด้อ
เฮ้ยถ่ายแต่ข้าวสิออกแล้ว เอ้ามุก
โอ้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 ยมุก ขันมึงข้างคักมันนี่กูว่าเสียนมันบอกออกดอก กูเนี่ยสิออก
มียังออกไอ้
ก็กูสิออกไปนั่งถามอยู่พุ่นนาโอ้ยข้านี่คิดลึก
ถ่ายแต่ข้าวเด้อ มีเรื่องอย่างไร เบิ่งทรงคือเครียดแท้
นั่นบักผา สายตาอายนี่แย่ขนาดได้วะ สงสัยสิจะตัดแว่นใหม่
อ่ะมันคือบัตัดล่ะ บอกผมเองเงินทองไงก็มีบักหลาย
ไอ้ผา มุกสิไปเฮือนไอ้ฝนเด้อว่าสิไปตำบักหุ่งกินกัน
จ้า
อายขออีฝนมันแล้วแต่มันบ่ยอมให้ อายว่าสิยืมมึงจากสองพันก่อนได้บ่เนี่ย
โอ้ย อ้ายก็หูอยู่ว่าเงินผมก็อยู่กับน้องมุกกันละแต่ว่าหันก็บ่บอกน้องมุก
ก็อายบ่กล้า มึงก็บอกมุกให้อายหน่อยติล่ะ
เออได้ ไม่มีปัญหาหรอก เอ้า แล้ว ว่าแต่เป็นอหย่างไอ้ฝนคือบ่ให้เงินอ่ะ หรือว่าไอ้บ่ฮู้เคล็ดลับการขอเงินเมีย
เคล็ดลับแบบใดวะ
การขอเงินเมียนี่ มันต้องออดอ่อนออดเสาะเด้ เริ่มจากค่อยๆย่างเข้าไปแล้วก็โอบกอดซาๆแล้วเว้าหวานๆสำนี่ละลอยทั้งลอยบ่มีพลาดผู้หญิงนี่เขามักแนวนี้เด้
อืมเออเขาท่าไว้เฮ้ย สงสัยอายต้องลองใส่วิธีนี้เบิ่งหน่อยละ แต่คันพอได้ผลเนี่ยมึงอย่าลืมเว้ากับมุกให้อายหน่อยเด้อ
เออไม่มีปัญหาดอก
ไปไปก่อนเด้อ
เออ
อืมแบบ
น้องฝนจ้าที่รัก อายฮักฝนเด้อ ฟังหันนะอายขอโทษเด้อ ที่เว้ากับฝนบ่ม่วนเลย ต่อไปนี่น่ะอายสิเว้ากับฝนม่วนๆเนาะที่รัก
บักหัวล้าน กูอยู่พี่นั่นมันอีมุกน้องกู
อ้าวโอ๊ยอายขอโทษเด้อ ตาอายบ่มีแวว
ไปกูสิพาไปตัดกันไหมไปตรงนี้เลย
ดี โอ เอ็ม
ยาน้ำบรรเทาอาการปวดเมื่อย
เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
ใช้ได้ทั้งชายและหญิง
ของเขาดีจริงๆค่ะ
บี โอ เอ็ม จัดจำหน่ายถึงหน้าประตูบ้านท่านแล้วทั่วประเทศ
สนใจติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ